มาก็ก็เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น ผู้ปกครองนะครับ แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงเยาวชนนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าวันนี้กฎหมายไทยก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ถูกกฎหมายงั้นเราในฐานะที่บังคับใช้กฎหมายก็มีความจำเป็นครับ ที่จะต้องทำให้เคร่งครัดนะครับ อาจจะเป็นว่าที่ผ่านมาอาจจะ ไม่ได้ทำให้ครบถ้วนมากนักนะครับ ก็ยังมีการเข้าถึงแล้วก็ดูอยู่ได้บ้าง แต่เมื่อเราทำตามหน้าที่ของเรานะครับ ผมก็ต้องเรียนว่าก็ต้องขอความเห็นใจนะครับ เราไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ เราก็เข้าใจแต่เราก็ต้องทำเพราะว่ากฎหมายเป็นแบบนี้จริงๆ ไม่ไม่ถูกต้องในเมืองไทย เราก็ปิดกั้นไม่ให้เห็นในเมืองไทยเท่านั้นเอง
หวั่นใจหวั่นใจว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนผู้คนที่จะทำให้ ไม่เข้าใจรัฐบาลไหมคะ
อ๋อไม่ละครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเอ่อที่เราบังคับใช้กฎหมายมีอีกตั้งหลายอันนะครับ ที่ที่ผิดกฎหมายแล้วก็ต้องบังคับใช้กันไป ที่ผมเรียนไปอะไรที่เรามีความจำเป็นต้องทำเราก็ต้องทำนะครับ เราเราเข้าใจในในวิธีคิดของทุกคนนะครับ แต่ว่าก็ขอความเห็นใจด้วยเราก็ต้องปฏิบัติของเราก็มีส่วน ใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่ร้องเรียนเข้ามาโดยตลอด แล้วผมก็เรียนว่าผมก็ไม่ได้คิดเองทำเองนะครับ ทุก หลักฐานทั้งหมดนะครับ ทั้งเว็บอะไรที่ส่งเข้ามาแล้วก็ส่งศาลนะครับพอศาลท่าน พิจารณาเสร็จก็มีคำสั่งมาเราก็ดำเนินการพร้อมๆกันไปพอดีมารวมกันแล้วทำพร้อมกันเมื่อวานเท่านั้นเองทุกคนก็เลยรู้สึกว่าทุกช่องทางไม่สามารถจะเข้าได้นะครับผมก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรผมก็คิดว่าผมก็ทำตามหน้าที่ของผมนะครับผมคิดว่าวันหนึ่งก็คงเข้าใจว่าโดยหน้าที่ก็ต้องทำแต่หลายคนบอกผมทำช้าไปด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมก็เร่งผลัก ให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายสิทธิของใครทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างที่ผมเรียนก็ ส่งศาลตามกระบวนการยุติธรรมปกตินะครับ ไม่ได้ใช้อำนาจของตัวเอง ไม่ได้ใช้อำนาจของกระทรวง แล้วก็ไม่ได้รังแกใครเป็นพิเศษเลยนะครับ
เกี่ยวข้องกับที่มีการไปโพสต์คลิปบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของประเทศหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เกี่ยวครับคำสั่งศาลเนี่ยถ้ารวบรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเรารวบรวมได้ระดับหนึ่งเราก็ส่งให้กับ ผู้ให้บริการนะครับเพื่อทำการปิดกั้นการมองเห็นในประเทศไทยนะครับนั้นก็จะเห็นว่า เยอะนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า ยู อาร์ แอล ถือว่าเยอะมากนั้นก็ทำให้หลายๆคนเขาเข้าไปเมื่อวานก็ เข้าไม่ได้กัน ก็จะเห็นหน้า landing page ที่จะขึ้นมาว่าเว็บไซต์นี้ได้ถูกระงับนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายนั้นก็หลายๆคนคงได้เห็นเวลาเข้าไปก็ไม่สามารถจะเข้าได้
หลังจากนี้จะมีการปิดเว็บไซต์ในลักษณะนี้อีกไหมฮะ
คือจริงๆโดยเว็บไซต์ทั้งเว็บลามกอนาจารนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์การพนันนะครับ เราก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เว็บพนันเนี่ยเราปิดไปประมาณเกือบ สองพัน เว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ ผู้กระทำผิดก็อยู่ในในกระบวนการยุติธรรมหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเว็บลามกอนาจารเนี่ยต้องเรียนว่าส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศนะครับงั้นเราก็ปิดกั้นการมองเห็น ในประเทศเท่านั้น